มาอีกแล้วครับผมนี่เลย Black Shark Fun Cooler 4 Pro นะครับตัวนี้ที่เราได้ลงคลิปตัว Red Magic Cooler 5 Pro ไปนะครับก็เป็นตัวนี้เลยนะนี่VS กันให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเป็นการรีวิวเจ้าตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมมา unbox กันดีกว่านะครับตัวนี้เป็น Black Shark Fun Cooler 4 Pro ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับจากทาง Black Shark นะก็เพิ่งเปิดตัวมานะครับพร้อมๆกับตัว Red Magic นี่แหละ Red Magic นะครับมีตัวเดียวนะส่วน Black Shark เนี่ยมีตัว4ธรรมดา4 Pro นะครับ4 Pro ก็จะมี2สีนะครับสีดำกับสีขาวนะแล้วก็จะมีตัวหนึ่งนะครับที่เป็นแม่เหล็กนะครับก็มีสีดำกับสีขาวเหมือนกันนะครับน่าจะเปิดตัวมาทั้งหมดเนี่ย3รุ่นนะครับประมาณนั้นสำหรับ Black Shark นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ยังรอมือถือจาก Black Shark อยู่นะครับก็อยากลองเล่นรุ่น gaming เหมือนกันนะของ Black Shark นะครับนี่พึบ แกะมาเรียบร้อยนะครับตัวนี้กำลังไฟ 27 วัตต์พื้นที่ระบายความร้อนเนี่ยอยู่ที่ 1,600 ตารางมิลลิเมตรนะครับผมซึ่งมันก็จะน้อยกว่าตัว Red Magic นะ อุ้ย unbox มาแล้วสีที่ผมสั่งมานะครับเป็นสีดำนะนี่มีคู่มือนะครับนี่ใช่ไหมเนี่ยอันนี้เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับทุกคนใครอยากสั่งก็เหมือนเดิมครับใต้คลิปนะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับซึ่งในแอปเนี่ยผมดูแล้วมันยังไม่ขึ้นตัวไอ้ตัวนี้มาเลยนะอันนี้เป็นอะไรอ่ะนี่น่าจะเป็นแบบตัวแอปหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นแอปจีนหรือเปล่านะอันนี้นะครับเป็นสายนะครับเป็น Type A to Type C นะทุกคนแต่ผมก็จะใช้สายวัดวัตต์ตัวเดิมนะครับที่ผมจะใช้นะโอ้โหดูดิ นี่เป็นสีแบบทองทองเหลืองๆเลยนะทุกคนน้ำหนักนี่ก็ ตัวไหนหนักกว่ากันเนี่ย ผมว่า Black Shark หนักกว่านะลักษณะนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบตัวช่องให้ลมออกมานะครับเป็น heat sink นะดูดิเป็นแบบทองทองอย่างนี้เลยนะนี่สีเขามาแบบดำทองนะครับแล้วก็มีไฟ RGB ด้วยเดี๋ยวลองยืดดูนะยืดได้2ฝั่งนะเอ้ยดูดินี่พอเรายืดออกมาแล้วนี่เห็นทองทองตรงนี้ด้วยนะครับนี่ ด้านในก็เป็นทองทองนะทุกคนรู้สึกว่าค่อนข้างแน่นเลยนะครับ แน่นแบบในระดับหนึ่งเลยนะครับตรงนี้ก็มีปุ่มนะครับมีปุ่มมาให้นะครับยังไม่รู้นะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับเพราะว่าข้อมูลของ Black Shark เนี่ยหาค่อนข้างยากนะครับผมก็จะไปเจอแต่ในพวกเว็บช้อปปิ้งของจีนนะครับซึ่งในเว็บปกติเนี่ยหาไม่เจอเลยนะตรงนี้ก็เป็นโลโก้ตัว S นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของ Black Shark นะครับฉลามดำนะครับทุกคนใบพัดนี่มีอยู่7ใบนะครับเป็นใบพัดใสๆข้างในนะเห็นกันไหมนี่แล้วก็ดีไซน์นะครับตรงนี้ดูดิ Black Shark นะครับเป็นแบบคล้ายๆ Kevlar นะครับผมแล้วก็ตรงนี้4 Pro นะครับโอ้โหอันนี้เนี่ยก็จะเน้นดำทองนะครับอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับถ้าจำไม่ผิดนะสีนั้นก็สวยเหมือนกันนะครับผมนี่เป็น4 Pro นะครับน้ำหนักนี่ก็ใช้ได้เลยฟืบ เป็นแผ่นอย่างนี้นะครับพอลอกมาแล้วเห็นคำว่า Black Shark นะครับนี่แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบขอบทองทองนะทุกคนเดี๋ยวผมลองเสียบดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะครับเรื่องของกำลังไฟอะไรต่างๆราคาก็อยู่ประมาณ 1,400 1,500 นะครับกดโค้ดลดก็ 1,100 1,200 นะครับถ้าแบบกดแบบช่วงวันโปรจริงๆนะเพราะผมเห็นเนี่ยไอตัว Red Magic ก็เหลืออยู่ 1,100 นะครับร้านเดียวกันเลยนะเกมาเสียบให้ดูนะครับปุ๊บ นี่อุ้ยดูดิ มันกระพริบนะครับ เหมือนมันแบบว่ากำลังหาแอปอยู่นะครับ นี่กำลังไฟก็ เสียบมาแล้วนะครับ 20 วัตต์นะครับ น่าจะเป็นแบบตอนเสียบครั้งแรกนะครับ คล้ายๆกับตัว Red Magic นะครับ เพราะว่ามันเป็นกำลังไฟสูงสุดเนาะ อุ้ยเย็นเย็นนะ ดูดิ กดตรงนี้คืออะไร เป็นการแบบเหมือนเบาพัดลมนะ ก็เร่งขึ้นมา อันนี้เหมือนจะมี 3 ระดับนะครับ พอมันเบาเนี่ยกำลังไฟก็จะลดลงนะ มาเดี๋ยวผมลองเชื่อมต่อแอปให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ก็แอปนะครับมันจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ซึ่งเราโหลดในเว็บ global เนี่ยมันยังไม่อัปเดตให้นะ นี่ครับมันเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ ทุกคนลองไป search ดูนะ 4.11.33 นะครับ ก็เข้ามาที่แอปนะครับ เราก็กดติดตั้งไปได้เลยนะ มันก็จะมีหน้าอัปเดตขึ้นมาให้นะครับ ก็คือที่เราลงไอตัวเวอร์ชันเก่าไปเนี่ย พอเราติดตั้งแล้วนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาให้อัปเดตในแอปเลยนะ เราก็อัปเดตไปนะครับ เราจะได้เวอร์ชันที่ 4.11.33 นะครับ เป็นเวอร์ชันนี้นะ คือเวอร์ชันน่าจะล่าสุดแล้วนะครับ มันก็จะเพิ่มเติมมานะครับ 2 ตัวนะครับ เป็นตัว 4 Pro แล้วก็ตัว 4 Pro นะครับ ที่เป็นแม่เหล็กเพิ่มขึ้นมา 2 ตัว แล้วก็มีพวกหูฟังนะครับ แล้วก็ จอย Black Shark นะครับที่เพิ่มขึ้นมานะวิธีการเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะยกเลิกบลูทูธก่อนนะ ยกเลิกเรียบร้อยนะครับ เราก็เสียบสายพัดลมนะครับ ทุกคนไฟแบบสวยมากดูดิมันแบบค่อยๆเปิดนะ แล้วก็กำลังไฟเนี่ยมันไม่เกิน 20 วัตต์ มันก็เกิน 21 นะครับ มันไม่ไปถึง 27 นะ ไม่เหมือนกับ Red Magic นะครับเนี่ย20 22 นะครับประมาณนี้อ่ะเราก็เสียบเรียบร้อยนะครับ เข้าไปที่แอปนะ เลือกเป็น Black Shark นี่ครับ เจอเลยดูดิอ่ะรุ่นอื่นนี่กดไปมันจะสแกนนี้นะ อันนี้คือกดปุ๊บเจอปั๊บเลย กด connect นะครับ นี่อนุญาตนะครับ อันนี้เป็นบลูทูธนะ กดจับคู่ไปเลยปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ กดไป ตอนนี้ก็มาแล้วผมขอเบาเสียงก่อนนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นการเบาเสียงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบบ overclocking นะครับ ก็คือให้มันน่าจะแรงสุดแล้วแหละนะครับ แล้วก็อันที่ 3 เป็นแบบ smart นะครับ น่าจะเป็นแบบAI อะไรประมาณนี้นะแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นชื่อนะครับ Black Shark 4 Pro นะครับ Fun Cooler 4 Pro นะครับ ตรงนี้จะเป็น temp นะครับ ซึ่งตัว temp เนี่ยมันค่อนข้างที่จะตรงกับตัวนี้เลยนะอ่ะตอนนี้มัน 6 องศาใช่ไหมทุกคน ในจอเนี่ยคือ 6 องศานะ ผมยิงให้ดู เนี่ย มันค่อนข้างที่จะตรงเลยนะครับ มันก็ใกล้เคียงนะครับ 6-7 องศานะ บวกลบประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นไฟนะครับ นี่เราสามารถเปิดไฟได้นะครับ อันนี้เหมือนจะมีแบบ fan light effect นะครับ ก็คือเป็นเอฟเฟกอะไรสักอย่างนะครับที่พัดลมนะ นี่ อ่ะ อันนี้คือเปิดปิดไฟนะครับ เมื่อกี้มันเหมือนแบบยัง sync ไม่ตรงนะครับ ถ้าปิดเนี่ยไฟก็จะดับประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันข้างล่างนี่ก็เป็นการปิดไฟตรงนี้นะครับ ผมเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะ มันยังแบบดูยังไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะครับ อันบนนะครับเป็นไฟพัดลมนะ นี่เราเปิดตรงนี้ครับ เลือกโหมดได้เลยนะ โอ้โหดูดิ เยอะมาก สตรีมเมอร์นะครับ โอ้โห starlight เนี่ย อุ้ยอุ้ยดูดิ โคตรเยอะนะ อันแรกนะครับเป็นสตรีมเมอร์นะครับ นี่เป็นอย่างนี้ อันที่สองครับ เนี่ยครับ มันก็เป็นอย่างนี้นะ อันที่สามครับ นี่นี่นี่เป็นไง อันข้างล่างนี่ก็เหมือนแบบ เป็น full color เป็นยังไง อ๋อ คือแบบให้มันไล่สีไปนะทุกคน ต่อมาครับ นี่ อันนี้ ดูดิ คือแบบโหมดให้เล่นเยอะเลยนะครับ ก็เหมือนจะเลือกสีได้นะครับเนี่ยว่าจะให้อะไรมันวิ่งนะเนี่ยเราก็เลือกตรงนี้นะ Impact นะครับ โอ้โห เป็นไง นี่เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะให้แต่ละอันเนี่ยมันเป็นสีอะไรนะทุกคนดูดิ ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ นี่อันนี้ก็ สีแดงก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะ พอเราเปลี่ยนโหมดแล้วเนี่ยมันก็จะมีแบบเปลี่ยนสีย่อยไปอีกนะครับ อันนี้เป็น เป็นไง มันจะเปิดข้างล่างด้วยนะ เนี่ยดูดิ มันแบบค่อยๆไล่กันไปนะ ไง โคตรเท่ อุ้ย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 เมื่อกี้ผมยังไม่ได้กดอะไรเลยอ่ะ เนี่ยดูสักพักหนึ่งนะครับ ดู อันนี้มันเป็นโหมดเงียบนะครับทุกคน กำลังไฟมันเลยกินเนี่ยเฮ้ยดูดิโคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะทุกคนโหมดไฟเนี่ยเยอะมากๆนะครับตัวนี้ต่อมานะครับตัวนี้เป็นอะไรสักอย่างนะเหมือนเป็นตั้งเวลาเปิดปิดปะใช้ไปแล้วแบบ30 นาทีนะครับก็ให้ปิดไปนะอะไรประมาณนี้นะแบบเผื่อเราเผลอเดินไปข้างนอกนะครับแล้วเราวางไว้เนี่ยถ้าปล่อยไว้เราไม่ได้ใช้งานเนี่ยมันอาจจะชื้นได้นะครับเราก็ตั้งเวลาไว้นะครับ30 นาทีนะครับให้มันปิดไปอะไรประมาณนี้นะมันเลือกได้นะครับแล้วก็อันนี้เป็น Low Temperature Protect นะครับไม่รู้ว่าคืออะไรนะนี่ก็เป็นเฟิร์มแวร์นะครับก็มีอยู่ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับโหมดพัดลมนะครับนี่พอเราออกมาหน้าหลักเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้กำลังไฟก็ 20 วัตต์นะครับทำไมมันไม่เกินนะทุกคนมันตันแค่ 20 วัตต์นะหรือต้องเป็น smart มันก็จะ คำนวณของมันเองนะครับถ้าเราลองปิดไฟนะ มันก็จะกินไฟประมาณเท่าไหร่ก็กินไฟเท่าเดิมนะครับคือไฟ RGB เนี่ยไม่ได้มีผลเท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับการกินไฟนะครับจะประมาณนี้นะครับสำหรับแอปนะครับจากที่ผมลองเล่นดูนะทุกคนนี่อุณหภูมิตอนนี้เนี่ยในตัวตรงนี้นะครับบอกเป็น 4 องศานะครับเดี๋ยวผมเช็คให้ดูคือแบบอุณหภูมิมันตรงมากๆเลยนะครับถึงมันจะไม่มีจอเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะตรงนะ2 องศานะครับจากที่ผมลองเล่นเนี่ยมันติดลบประมาณ 3 องศาประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องการแกะกล่องแล้วก็ดูรีวิวคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับแอปพลิเคชันของ Black Shark Fun Cooler 4 Pro ตัวนี้นะเดี๋ยวผมขอไปเล่นเกม test แล้วก็ run CPU test ก่อนนะครับว่าอุณหภูมิเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะรอมัน test เสร็จนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ test มา 14 นาทีแล้วนะครับดูตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิของตัวเครื่องนะครับจากที่จับเนี่ยมันก็เริ่มค่อนข้างร้อนแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะครับนี่เช็คอุณหภูมิกัน 44 นะครับ เป็นไง 44 องศานะครับตอน 15 นาทีนะเดี๋ยวเรามาดูกันมาผมจะวาง test ต่อนะครับให้ถึง 40 นาที 39 นาทีนะครับตอนนี้อุณหภูมิเนี่ยเริ่มร้อนแล้วนะร้อนมากๆนะครับ 47 องศานะครับ
เดี๋ยวมาดูตอนใส่พัดลมกันบ้างนะครับนี่ใส่พัดลมไปเรียบร้อยนะครับก็ รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ สัก 15 นาทีนะ เดี๋ยวมาวัดให้ดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็จับเวลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งเวลาในจอแล้วก็เวลาในโทรศัพท์ด้วยนะครับ จับไว้ 2 อันเลย นี่ครับ ครบ 15 นาทีแล้วนะ 39 องศานะครับ นี่ลองวัดดูนะครับ ดู 39 องศาเลยนะ เกือบ 40 องศานะครับ ครบ 40 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ได้ 37 องศานะครับทุกคน แล้วก็ที่เห็นกราฟมันตกไปเนี่ย คือมีสายเรียกเข้าโทรเข้ามาในเครื่องผมนะ มันก็เลยทำให้กราฟตกนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นมาเหมือนเดิมนะ ก็ได้ 37 องศานะครับ ต่อมานะครับเป็นการใช้งานจริงนะ นี่ผมได้เล่นเกม Warzone นะครับ อันนี้คือเอาผล test ที่ test กับพัดลม Red Magic มาให้ดูนะ อันนี้นะครับเป็นก่อนใส่นะ 40 นาทีเนี่ย อุณหภูมิสูงสุดนะครับ 45 องศานะ แล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นกราฟ FPS นะครับ เล่นไป 40 นาที กราฟก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เล่นไป 60 กว่านาทีนะ นี่ดูกราฟนะครับ แล้วก็เทียบกันด้านซ้ายนะ เป็นไง FPS เนี่ยขึ้นไปแตะ 80 ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็เฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณ 70 เฟรมนะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับพัดลม Black Shark Fun Cooler 4 Pro ตัวนี้นะ แล้วก็มีข้อตินิดนึงนะครับ คือ FPS ช่วงท้ายเนี่ยที่ผมเล่นนะครับ เฟรมเนี่ยมันจะไปอยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณ 40-50 เฟรมนะ ตรงที่ผมวงไว้นะครับ ตอนช่วงท้ายกราฟนั่นแหละครับ คือเฟรมเนี่ยมันไปอยู่ 40-50 เฟรมนะครับ ถ้าถามว่าต่างจาก Red Magic เยอะไหม ก็ไม่เยอะนะครับ ประมาณ 1-2 องศาเท่านั้นนะ นี่ดูอุณหภูมินะครับของ CPU ก็ได้ตามนี้เลยนะครับ ไป เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกัน
สรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ การใช้งานแล้วก็เรื่องการทำความเย็นนะครับ เรื่องของลูกเล่นต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ บอกราคาก่อนนะครับสำหรับราคาเนี่ยอยู่ประมาณ 1,200 ถึง 1,400 บาทนะครับ แล้วแต่โค้ดส่วนลดนะครับ ถ้ากดดีๆเนี่ยก็อาจจะได้ประมาณ 1,200 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กำลังไฟสูงสุดของตัวนี้เนี่ยเคลมไว้ว่า 27 วัตต์นะครับ ใช้ได้จริงเนี่ยพีคสุดเลยนะที่ผมทำได้คือ 21 วัตต์นะครับ หัวชาร์จที่ใช้นะครับเป็นหัวชาร์จ 100 วัตต์เนี่ยครับเสียบเข้ามาแล้วนะนี่อันนี้คือมันกำลังปรับขึ้นนะครับเนี่ยเป็น 17 วัตต์นะครับ แล้วมันก็อยู่ประมาณนี้นะ อันนี้เนี่ยก็เป็นโหมดสูงสุดแล้วนะครับ ที่พัดลมตัวนี้ทำได้ก็คือโหมด overclocking นะครับ ถ้าเป็นโหมด mute เนี่ยมันก็จะลดกำลังลงนะเนี่ยเหลืออยู่ 5 วัตต์เองนะครับ เป็น smart ก็จะให้ AI ควบคุมนะ ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ ผมใช้เป็นตัวนี้นะ ดันไฟได้สูงสุดเนี่ยพีคสุดเลยนะครับ คือ 21 วัตต์เท่าที่ผมเห็นมาไม่ไปถึง 27 นะครับ แล้วก็เวลาเราใช้งานจริงเนี่ยไฟมันก็จะเฉลี่ยอยู่ประมาณ 16 ถึง 17 วัตต์เท่านั้นนะครับ ก็เวลาใช้งานจริงตอนเล่นเกมตอนเล่นไปยาวๆนะ กินไฟประมาณ 16 ถึง 17 วัตต์นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดนะครับที่เราเปิด test ไว้นะ คือเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็เดี๋ยวเทียบกับตัว Red Magic ตัวนี้ให้ดูนะ ของ Red Magic นะครับใช้หัวชาร์จ 68 วัตต์นะรองรับ PD เหมือนกันนะครับ แนะนำนะครับให้ใช้หัวชาร์จเป็น PD นะ ถ้าไม่ได้ใช้หัวชาร์จเป็น PD เนี่ยกำลังไฟอาจจะไม่ถึงนะครับ มันอาจจะดันได้น้อยนะ ไฟก็ 15-16 วัตต์นะครับ เนี่ยครับประมาณ 7-8 องศานะทุกคน แล้วก็ของ Red Magic เนี่ยเปิดมาในระยะเวลาที่เท่ากันเลยนะครับ ดู นี่ มันก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ ลงไปสูงสุดที่ผมเห็นเนี่ยอยู่ประมาณ-1 องศานะครับของ Red Magic แล้วก็ของ Black Shark เนี่ยลงไปสูงสุดอยู่ประมาณ 3 องศานะครับ ไม่ได้ถึงขั้นติดลบนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับอุณหภูมิที่เย็นที่สุดนะครับ แบบไม่ได้ใส่อะไรเลย ต่อมานะครับเป็นการใช้งานนะครับ คือการใช้งานเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าลมร้อนเนี่ยที่มันออกมาจากตัวซิงค์ตัวนี้นะครับ จะไม่ได้ออกจากหลังพัดลมตรงนี้นะ มันจะออกมาตรงข้างๆตรงนี้นะครับ ลมที่มันออกมาเนี่ยมันออกมาน้อยแล้วก็เย็นมากๆนะครับ แล้วก็มันไม่ได้ร้อนเหมือนกับตัว Red Magic ตัวนี้นะ คือตัวนี้เนี่ยใช้ไประยะเวลาเท่ากันนะครับ1ชั่วโมงเนี่ยลมมีแต่ลมร้อนออกมาเลยนะ แต่ตัวนี้เนี่ย ลมนะครับเป็นลมที่ค่อนข้างเย็นเลยนะครับไม่ถึงกับร้อนนะคือสามารถเล่นแช่ได้แบบยาวๆเลยนะครับถ้าระยะยาวเนี่ยเวลาใครจะเล่นแบบแช่นานๆเนี่ยผมก็ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะดีกว่านะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยลมร้อนมันออกมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่เรื่องการระบายความร้อนเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันก็ดีกว่านิดนึงนะครับดีกว่าประมาณแบบ 1-2 องศาเท่านั้นตัวนี้เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว Red Magic เนี่ยมันจะลดอุณหภูมิได้นิดหน่อยนะครับแต่ตัวนี้ก็ลดได้เหมือนกันนะครับคือทั้ง2ตัวเนี่ยอุณหภูมิที่ test ออกมานะครับไม่เกิน 40 องศาทั้งคู่เลยก็เดี๋ยวมาดูผล test ของอุณหภูมิกันดีกว่านะครับอุณหภูมินะตอนที่ผม test แบบไม่ได้ใส่อะไรนะครับ test run CPU นะครับก็ใช้ผล test ของตัว Red Magic อุณหภูมิก่อนติดพัดลมเนี่ยก็อยู่ตามนี้เลยนะครับแล้วก็อุณหภูมิหลังติดพัดลมเนี่ยก็อยู่ที่ 37 องศานะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องของการเล่นเกมกันบ้างนะครับการเล่นเกมเนี่ยผล test ก่อนใส่พัดลมเนี่ยก็ได้เท่านี้เลยนี่แล้วก็หลังติดพัดลมเนี่ยอุณหภูมินะครับวัดไปนะเล่นไป 1 ชั่วโมงนะครับไปวัดอีกทีก็คือ 1 ชั่วโมง 10 นาทีนิดๆนะก็ได้อุณหภูมิอยู่ที่ 39 องศานะครับคือคุมอุณหภูมิได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับสำหรับพัดลมตัวนี้นะแล้วก็กำลังไฟเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรมากมายนะครับก็สามารถคุมอุณหภูมิได้ดีเหมือนกันนะครับก็ไม่เกิน 40 องศา FPS เนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งขึ้นแล้วก็ frame rate เนี่ยก็ตกน้อยลงนะครับคือแบบยืนพื้นแบบได้ประมาณแบบ 70-80 เลยนะครับต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของลูกเล่นนะลูกเล่นตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับเนี่ยดูดิทุกคนเนี่ยในแอปนะครับคือมีโหมดเนี่ยให้ปรับแบบเนี่ยขนาดเนี้ยนะครับ อ่ะผมจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะ Impact นี่ดูแล้วเราก็ยังสามารถเลือกตรงนี้ได้อีกนะครับนี่เลือก speed ได้เราจะให้มันเร็วเท่าไหร่นะเนี่ยเราเลือกได้หมดเลยนะครับแล้วก็สามารถเลือกสีได้ด้วยนะนี่ เนี่ยดูดิ แบบ มันทำได้แบบเยอะมากนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการรีวิวพัดลมติดมือถือจาก Black Shark Fun Cooler 4 Pro นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็น Black Shark Fun Cooler 4 Pro เป็นแบบแม่เหล็กนะครับตัวนั้นจะเรียกว่า Black Shark Fun Cooler 4 Pro Magnetic นะครับเป็นแบบแม่เหล็กแล้วก็มีขาจับมาให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวมารีวิวให้ชมกันนะครับตอนนี้รอของมาส่งอยู่นะแล้วก็ถ้าใครสนใจพัดลมตัวนี้เนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับอย่าลืมกดโค้ดลดราคาด้วยมีโค้ดลดราคาให้ด้วยนะครับอยากให้เป็นรุ่นไหนต่อก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับไปแล้ว